เด็ดทางกัน
ทางก็สะดวกสบายอยู่ทางนี้จากนี่ไปพุ่น
แม่น
20 เมตรในทางหน้าเนาะ จากอันลักตัวนี้ไป
นี่ลักตัวนี้มันทหารเห็นบ่
เจพุ่น ไปเจหัน
ยังเหลือตอนเดียวนี่แหละ เรื่องหันเขาก็เอาหมดแล้ว
เลยนี่เอาว่าดบนี่เออสื่อเสามาเลยเนาะ
แล้วฮ้อนแดด คอยนี่คอยนี่
เธอชื่อของเจ้า
อันนี้
นี่เจ้าของดินแล้ว
เองเลย
อ้ายคอยอันนี้นะ
โอ้
คอยนอนอยู่คนไปเอิญคอยย่างขอยว่าคอย
นี่บ่
แต่ว่าทั้งแม่เล่าว่าถ้าเขาชื่อนี่เขาโอนเองนะ
แล้วว่าขั้นเจ้าสีคายกับอัน มันน่ะปีนี้ขอขวดก่อนได้บ่แล้วว่าพอได้ทื่นคืนแล้วว่า
โอ้
คันว่าเจ้าสีหายเล่าหาแทนก็
เนาะ
ให้
โอ้ยก็ให้แล้วล่ะสำนั้นนะ
<laughs>
นั่นแหละเบิ่แล้วเนาะ
เนาะ
อีหลีแหละ
โดยคือมีสองตอนตัวนี้160,000ตัวนั้น40,000เนาะ ตีพอพาเบิง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเฮาน่าคุยกับเอื้อยเฮาก่อน ถ้าเอื้อยตกลงแบบอื่นเฮาสิเอาขอเบอร์โทรถ้าพอไว้ กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าสุขสุขคนวันนี้น่าจะบุญกับน้องนิว กำลังไปเบิ่งที่พี่น้องเลยปะมือเลยเนาะผมทางง่ายไว้ถ่าอยู่ ตั้งสิไปเบิ่งที่ให้ทั้งเอื้อยหักพ่อแม่พี่น้องเลยมันบอกว่าสนใจอยู่ที่ว่าบนสิมเนาะไปกับน้องนิง น้องนิง นิงกันว่าเป็นจังไดแน่ราคาเนาะ สาวทางมาวันนี้ มีอยู่ว่าเนี่ยเรายังมีอยู่นะ ไม่มี แย่ ที่น้ำทรายเห็นป่ะนี่ นี่บอกนี่ โอ้ ใช่ นี่บอก โอ้ เลย อ่ะ
ผมสิพาไปต่อ
อยู่ซ้าย
พาไปต่อคนนี้
เพิ่นนี่บ่
โดยไปคนนี้สิพาไปต่อ
อยู่ซ้ายอันที อยู่พุ่นบ่โอ้
ไปต่อติดต่อแล้วเด้อ
โดย โดยโดยโดยขอบ
เพราะว่าข่อยอาบนาทีมาพามาหาผู้นี้
โอ้โดยโดยขอบใจละลายเด้อโดย อ่ะ ไปน้ำเพิ่นเดี๋ยวแป๊บหนึงเนาะ ป้าหลานที่หลานสาวก็จนมีแต่ป้านี่ อ่า <laughs> ป้าสป้าตามเราเพิ่นไปได้ล่ะไปชิย่างไปปะย่างไป ไปบนเพิ่นโอเคว่าที่แถวพ่อเพิ่นนี่ <laughs> อ่า อยู่ของน้องน้ำทรายก็อยู่แถบนี้ เนาะ มาเบิ่งที่ไว้พี่น้องเอ้ย ใส่นอกโอ้โดยโดยโดย <laughs> อยู่ใกล้ เนาะนี่ออกไปตัวเมืองอยู่นี่ ไปหา นี่ไปนี่ที่ของน้องน้ำทราย ใกล้บ้าน อ๋อ ก็มานี่ มีหัว ใช่ ตัวนี้ได้มีมันนี่ได้ ตั้งแต่ใช้ดิเลนพอ
เด้แดนนี่
เลนลักนี่ได้ อ๋อลักนี่แล้วก็ไปพุ่นบ่
นี่ได้ตามรักนี่นั่น
ไปหัน ความกว้างจักแม่ที่ความกว้างนี่พอ
มันกว้างเลยบุเด้อเขาก็ลืมเขาบ่ทำมาสู
จากนี่บ่จากเจ้านี่นิ่งยืนมึงดูหานิ่ง จากพอรักตัวนี้เนาะพอเนาะ
แม่น
รักตัวนี้รักใหญ่นี่
คือตัวนี้
แล้วก็ไปหาน้องนิงพุ่น
แม่น
ฮอดบ่15 เมตรพอ
9 เมตรพุ่นเด้อ
เช้าบ่
18 เมตร18 เมตร
18
18พอมันแหลมมันได้อยู่เด้ เห็นบ่ฮะ ท่านก็18
แต่ทั้งพุ่นทั้งได้กว้างทั้งพี่ว่ากว้าง
ถ้าพี่กว้างกว่าหน่อยนึง พอมันแหลมแจนเลย
โอ้เขาบอกในได้บ่
ได้ครับ
ไปอยากหาพ่อชี้บอกลูกเนี่ย เอาฮอดคันใดคันใดปานนี้ปะเอาไปทำกัน ไป จากรักนี่ รักน้องหนิงนี่รักไงนี่ เนาะมีมันเลยอันนี้
โอ้ตัวนี้บ่
ตัวนี้เลยชุดเลย นี่เลยนี่แดดตัวนี้เลยนี่ นี่มาหารักนี่
โอ้มันสองตอนบ่นี่น่ะ
แมน โอ้ เลย
18 เมตร
เฮ้ยมิลาดิ
15 เมตร15ตัวนั้น18 ตัวนี้ 15แม่น
ข้างหลังนี่15 ข้างหน้านี่18
อ่า
15คูณเท่าไหร่ก็
15คูณ20
15คูณ20
แต่เท่านั้นเจ้าได้ทั้งพูดมันแหลมไปทั้งพูดนี้
ไอโซคือว่าคูณที่22
โอ้มันจะกว้างทั้งพุ่นบ่ตรงนี้เลย
เดี๋ยวมันแจ้งอยู่ดิ ตัวนี้มาคนนี้
ยังเหลือตอนเดียวนี่บ่พอ
แม่นยังเหลือตัวเดียวนี่
บอกตอนไหนดีบ่
ตอนนี้แหละนะ
โอ้นี่ นี่ตอนนั้น
อันนี้เขาเจ้าเอาแล้ว
ว่าง่ายคารักนี่บ่ตรงนี้ คารักนี่ไปรักไงนั่น
รักนั่น
นี่
แมน
ไปหัน
แมน
โอ้
ทางหน้า18ความยาวนี่20บ่
เก้า
ได้มานี่15ไปพุ่นได้กะ ทางพุ่นสิกว้างกว่าเนาะ
มันจะกว้างกว่าทางหน้านะ
อ๋อ
แต่ยังอยู่หันมาถึงรักตัวนี้
แม่น แล้วมันจะเป็นชาวปูนเห็นบ่ มันก็เฉียวใช่พอมันก็บ่ตรงกัน พี่ละว่าพอ
มันเบอร์เด้ตัวนี้มันเบอร์มันท่าดินเขาเจ้าเด้
มันบ่พี่
เบอร์น่ะ
มันเบอร์ทางหน้า จอบทางหลัง
ตอนอื่นก็บ่มีเนาะ อยู่สุดเลยแต่ว่ายังดีแต่รักมาฮอด แต่ว่าทางฮอดถึง
เด้
สบาย
แต่ว่ามันบ่ได้อยู่มันก็แล่นเข้ามาหน่อยนึง
แม่น
เด้ทางกันนั่น
ทางก็สะดวกสบายอยู่ทางนี่
ทางเรื่องทางสะดวกอยู่แล้วเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมันอยู่แล้วเนาะ
แม่น
แม่น
อ๋อ อันนี้เป็นดินของไอโซหรือว่าดินเจ้า
ดินคอมมาโส
อ๋อ ดินของไอโซเลย คือเขาซื้อก็ต้องซื้อขึ้นกับไอโซ
แม่น
เอาหรือว่าซื้อ
แม่นเพราะว่าคุยกับเราแล้วทีนี้ คุยกับเขาโสแล้ว
มันนี่ของไผของเจ้าวะ
ค่อยนี้มัน
โอ
เออแต่มัน้น่ะก็คุยกับโสแล้วกินนี่
เออ
แล้วบอกแล้ว
สมมติว่าเขาซื้อแต่เขาไม่ได้ตั้งบ้านนี่คือพอกลเอาเลยแต่ว่าเขาเพิ่นอยากตั้งบ้านนี่กะ
แล้วแต่
แล้วแต่ กลออกได้
คนเอาได้
โอ้ ถ้าว่าเขายังตั้งคือว่าเขายังไม่ได้ตั้งนี่คือเขาให้เจ้ากดเอา
แม่น
บ่
คือให้ป้าไว้
เอาให้ป้าไว้
ถ้า เขาสิมีโครงการเฮ็ดก็
ครับจะมาตั้งไว้แล้วก็ควรก็ได้
แม่นสมมุติว่าถ้าเขามีโครงการเฮ็ดปุ๊บก็เพิ่นคือคนเริ่มคนของเพิ่น
บ่เป็นหยัง แม่น
ว่าง่ายว่าชื่อที่แถมมันก็ได้นะนี่นะทั้งพอแล้วแม่นว่าพอ
แม่น
โอ้
ตื้มให้น้อยหนึงก็ได้
แต่ทั้งไอ้โชเราเว้าแล้วกินนี่น่ะ เรา
อืม
กันแล้ว
แล้วว่าไง
เราก็ว่าเรื่องมันนี่เดี๋ยวเราคุยกับอันนี้แล้วเราว่าเราคุยกับเจ้าของดินแล้วผมบ่เป็นหยังนี่บ่มีปัญหาเรา
อืม โดย อืม กับบ่ไกลเนาะออกมาทางนี่นี่
แม่น ไปหันกับแม่นของน้ำทรายเนาะ
แม่นใกล้คนละแจ
แม่นแต่คนละภาคทาง
คนละภาคทาง
แม่นทางนี้อยู่แจ้ ตัวนั้นบ่
แม่น ผู้ภาค
ตัวมีหัวแล้วอันตี
ตัวที่เอาเบิ่งกินนี่
แม่น
อ๋อ
แล้วเพื่อนพ่อหลังไหน
โอ้หลังใน
โอ้หลังในพุ่น คืออันนะคุยกับไอ้โสในราคาคือเขาเว้ากันนั่นบ่นี่
แม่น คุยกับเรามาที่นี่แล้ว คือว่าไงว่าเงินมีอย่างนี้ไปจ่ายที่โส
ใน
แต่ว่าเราโสเราบ่ว่างมาเมื่อนี้แล้วก็เลย
นี่เนาะนี่คือรักแดนรักปูนเลย
เราบ่ได้มา
ไปนี่ แล้ว
ไป
ชื่อน้องนิงนี่ใจหัวหันแล้วก็อ้อมพุ่นสุดพุ่น
ไปนี่18บ่
แม่น
ไปนี่เช้า
ข้างหน้า18 ความยาวบัดนี้20และทางหลังนี่
ไปทางนี้เช้า
มันเฉลี่ยซะกันแล้วมันก็สิ
15
เขาสิเลียสตูดิพี่
สำคัญกับของน้ำชาย เพราะว่าของน้ำชาย15คูณ22บ่
อืม
มันก็สิพอๆกัน
แต่เฮือนเวลานี่ได้เต็มที่เนาะ
โอ้ได้น้ำบ้านอีกเป็นบ่ โอ้มันก็ได้คนละเนาะ
แต่ ก็กว้างเติบเนาะ
โอ้จังว่ามันหอมนะอันนี้มันนี่
นี่มันเฮาแค่มันมีมันเดี๋ยวเบิ่งคือมันห้อมเนาะพอเนาะ
แม่น
เบิ่งมันคืออันนั้นมันหกมันมีมันเด้
มันหกมันอันนั้นมันคือหอม แต่จริงเขาบุกเบิกมาเหมือนนี่ก็
มันก็บ่ได้แค่บุกเบิกหรอกมีแต่เฮากดมันออกกับแปลนแหละ
แม่น
เนาะ
มันบ่ได้มีหยังอยู่แล้ว
ทางหน้า18แต่ความยาวนี่20ทางหลังบ้านนี่15แต่มานี่ก็20กว้างเนาะ
แม่น
คือในราคาที่เขา
มันเฉลี่ยซะกันแล้วกับพอๆกันกับของน้ำทรายเพราะว่าทั้งนี้นั่นสิกว้างกว่าของน้ำทรายนี่
อืม
แน่นอนทั้งนั้นตัวนั้น 15 15ตัวนั้นน่ะ
แม่น ตัวนั้นมันเสมอเด้ อืม
15คูณ22ตัวนั้น
แม่น
ตัวนี้ว่า18คูณ20
มันดำแดงมันกินได้เด้เนาะ
มันได้ทั้งหน้า บ่กินบ่ได้
กินบ่ได้บ่
บ่มันแดงต้องแดงแบบ แดงเต็มเลยนะ
ในกาดมันตัวแดงน่ะกินบ่ได้บ่พอ
การแดงกินบ่ได้มัน
โอ้
นี่กินได้นี่
แน่นิ้ง
นั่น
แม่เจ้าว่าก้านแดงกินได้
การขาวกินได้นี่ตัวนี้กินได้
เอ้า
บัดไอ้
เสร็จแล้วน้องนิ้งแม่เจ้าแม่ได้ชวนนะแม่น้องนิ้งกินอันใดยอดมันหั่นน้ำแดง
อ่า
เรากินกันแดงแม่เนาะ
บ่ เขากินคิดแต่มันอันนี้เขากิน เขามุกหัวมันกินอะไร
แม่น
ว่าอย่างนี้เขาอะไรเขาเห็นอันนั้น
เขาเห็นยัง
เขาเห็นแป้ง
เขาเห็น
มันไม่ค่อยแป้ง
เออป้าสับป้าไม่แต่ว่าเฮาสิ ตกลงก็ไอโซอีกเทื่อนึง
โอเคโอเค
เนาะ โดยไปให้ออกมาก่อน คือ จากนี่ไปพุ่น
แม่น
20 เมตรในทางหน้าเนาะ จากอันลักตัวนี้ไป
นี่ลักษณะนี้
เจพุ่น
ทหารเห็นบ่
ไปเจหัน
ยังเหลือตอนเดียวนี่แหละ เรื่องให้เขาก็เอาหมดแล้ว
เลยนี่เอาว่าดบอนี่ซื้อเสามาเลยเนาะ
โอ้เขาจะซื้อแล้ว
แบบตอนนี้ใหญ่ประมาณแสนยังกระโบมีบ่พอ
ฮะ
แบบตอนหนึ่งประมาณแสนหนึ่งอย่างนี้
แสนเดี๋ยวนี้เขาจะขาย160,000สองตอน
อยู่ไส
ฮะ
กว้างบ่
กว้าง
อยู่ไส ไกลใกล้หรือไกล
เบิ้งขอที่ไปถามเจ้าของเขาให้
โอ้อยู่แถบนี้บ่
แม่น
160,000
พักเข้ามาเด้ เขาจะขาย160,000
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะ ไปเนาะ ตอนตัวนี้หันคือ40,000 บาทไปพี่น้องเอ้ย ทั้งหน้านี่18ทั้งหน้า18แต่ความยาวไปนี่20เดี๋ยวทั้งดังนี่15เดี๋ยวคุยกับทางผู้เพิ่นสิเอาก่อนเนาะ โดยเดี๋ยวมาเบิ่ง ไปได้หนิงจ้าว่าพอเอาบ่
พอเอาอยู่
ในเพิ่นว่า40,000 บาท
40,000
แม่ว่า40,000อย่างนี้นั่นเลย แต่กะของน้ำทรายหันอยู่หันของน้องน้ำทราย
จะมีตุ่มบ่
บ่อยู่ฝั่งนี่ตัวมันมีอันหัวนะเห็นบ่ ตัวมีหัวตัวมีอันปลานะ
โดย
ของน้องน้ำทรายหัน นี่เนาะพอแดดมาจากในบ้านแดดมาจากในบ้านนี่ แดดมาจากในบ้านนี่ก็มาฮอนนี่มาหมองนี่พอดีอาจจะซื้อที่ตัวนี้มาฮอนนี่ เขาซื้อที่ของน้องน้ำทรายต้องมานี่ ของน้องน้ำทรายมานี่ ไปเดี๋ยวรอเบิ่งอีกตอนหนึงเพื่อนพี่น้องเลย อ๋อ <laughs> ตอนนี้นั่งรอทางเจ้าของดินเพิ่น ยังเหลืออีกตอนหนึงเพิ่นใช้ไปเบิ่งเวลา160,000ตัวนะแต่ตัวนี้40,000ตัวนี้ ทั้งหน้า18ความยาว20แต่ทั้งหลัง15แบบดินมันนั่นอยู่แต่ว่าเรื่องตั้งเฮือนนี่เฮือนเวลาเนี่ยพอดีได้หลังนึง เนาะมีหน้าบ้านหน้ายังพอดี น้องนิงว่าโอเคงามแล้ววะ แต่ว่าเขาเบิ่งแบบนี้มันเบิ่งคือยังบ่ได้เพราะมันมีสวนมันเนาะแบบเดียวกับของน้องนิง ถ้าชื่อที่นี่ถ้าว่าเพิ่นอยากเฮาอยากได้มันก็เพิ่นก็แถมมันให้ ถ้าว่าแต่ว่าทางสิบุญก็ ถามทั้งผู้เพิ่นสิชื่อก่อนหรือว่าเพิ่นสิเอามันบ่หรือว่าจังใด เนาะ โดย อ่ะ เฮาถ้าไปเบิ่งแป๊บนึงไว้พี่น้องเอ้ยให้น้องนิงท่า น้องนิงพาไปเอา
เสียงบอมเสียงดี
ฮะ
เสียงบอมบ่
เสียงไผก็
เสียงไผ เสียงคือบอมบิว
หึ อ๋อแกล้งสามมันแกล้งหาซ่าไปใส่ได้บัตรนี่ ไปใช้บักละสบายดี พากันไปใช้นี่
อันนั้น เพื่อนวาสนา
ไปเฮือนน้องวาสนา ป้าโตแต่ละคน บ่ใส่ฮอตเกิบ ตีนเด็กเสียไปปีนนำจับเบิ่ง ไป ให้ทั้งพ่อเพิ่นพาไปก่อนบัดนี้ ไปไปอ่ะ ไป เดี๋ยวตามไป อ่ะให้น้องนิงกลับรถก่อน <laughs> วันนี้บริการส่วนโตว ไปโอเคไปพ่อกันอีกตอนหนึงเนาะไปเบิ่งก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ยนี่ว่าตอนหนึงค่ะ มีหัวมีหยังอย่างดีสองตอน
สองตอนได้ตัวนี้
โอ้มีหัวเรียบร้อยอ้อมเลยบ่พ่อนี่
มี แม่น มีมันพร้อม
มีหัวมีมันเลย
แม่นมีน้ำสร้างให้พร้อมฮะ มีแต่มาแล้วก็ใส่ประตูเลยไม่ต้องเห็นหัวอีก
160,000ตัวนี้
160,000
จักเม็ดทั้งเบิดนี่พอ
ไป เบิ่งเด้อเบิ่งนี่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 
เบิ่งดูในใบตะดิน
เบิ่งน้ำใบใต้ดินก็ได้
ใบตะดินขอบท้องนะบ่นี่
แม่น
โอ้
ใช่สิคือบ่เห็นหูอีหยังบ่
<laughs> ผมก่อน มันก็ ติดกับเพื่อนน้องชมโบตัวนี้เนาะมี
แม่นแม่น
หัวตะนางยังเรียบร้อยอันนี้ เป็นสองตอน
160,000
ผู้ได้สอดฟังของเพื่อนยายเพ็ญผู้ได้เนาะ
แม่น ทางขาวสองทาง
ทองข่าวทางพุ่นก็ได้ข่าวทางพี่ก็ได้
ไม่ใช่ไหน
อ่ะทางพอเพิ่นเบิ่งก่อน คือ160,000นี่แถมมันเลย
แถมให้หมดเลย
โอ้น้ำกอกน้ำก๊อกมันยัง
หมดเลยทั้งหัวทั้งยังเลยนั่น
โอ้ สนใจตัวนี้ได้อเฮาเอ้ยเฮาสิ ว่าจังใดเด้เนาะ เบิ่ง เข้าไปเบิ่งก่อน กันนะอันนะ
เอาแล้วใช้แต่หูถ่ายเมื่อวานก็เห็น
เสานี่ก็แถมบ่นี่
เจ้าล้านสอง
เขานี่เพิ่นบ่ให้เปลี่ยน
โอ้นึกว่าแถมเสาเลย ต้นก็หลอกก็แค่อย่างแถมเลย โอ้
ผู้คอยปลูกเครื่องต้นมีต้นหยังของผมเต็ม
ใบตะดินกับขอบทองเลยเนาะ
ออกคือคอยนี่
โอ้คือว่าเฮาอยากชื่อนี่คือเจ้าโอนให้เฮาเรียบร้อยเลย
บ่แล้วไอ้เจ้าโอนเองแหละ
โอ้โอนเอง
แม่นข่อยเฮ็ดบ่เป็นข่อยบ่เคยแลน
หรือว่ารับอันโอนใบตะดินให้เลยโอนซื้อยังให้
ตาคนบ่จักดีเอาเบิ่งเอารถนี่นำไปตะดินนี่นี่
เดี๋ยวให้ทั้งต้องผัวเฮาเป็นคนเบิ่งเนาะฮู้
นี่เห็นบ่
เว้ย มันแบบมัวๆเนาะต้องเงินรอถ่าว่าทองมีเพิ่นมาเบิ่งเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวสิไปส่งเบิ่งพุ่นก่อน
เบิ่งมันเพิ่นก็ปะงามๆหนึ่ง
ป้าเนาะ
โอ้หัวขาวหอมหนึ่ง
มีต้นของข้าวอีก
นี่
จักต้นค่ะ
สองบอกหัวของปลูก
ไปฮอดพุ่นเลยบ่
ได้หอดลักไผ่
ฮอดลักไฟเลย
เอาสองตอนนี่
40คูณ39
40คูณ39
แม่น
ทางกว้างใน39ทางยาว40บ่แม่น44เมตรบ่ทานเบิ่งกับเจือแน่
49 39 40คูณ30
คือมีต้นมะพร้าวหอม
มักต้นมักมีเบี้ยมีอยู่ข้างปูนเบี้ยนะก็อยู่ข้างนะข้างเฮือนสมโอก็มี
แล้วต้นยังนี่ต้นมัน ยังมาไอ้ ผักกะโหลนบ่ผักกะโหลนน้ำบ่ โอ้
คอยบ่ได้เอาออกเลย
ดีแหละบ่ได้เอาออกนี่ โอ้เนาะ คือตัวนี้ 160,000
ใบตะดอกตะดินนั่นเจ้าซื้อเจ้าก็โอนเองเบิด
แน่บ่ตรงนี้ มาเบิ่งน้ำถพอนี่เบิ่งคุยหอมนี่ก็ได้พอ
ตัวนี้มันจังเม็ดชุดจังเม็ดเจ้านี่
นี่เราจะมีใบตะดินนี่เฮาเบิ่งเลยนี่พอยังมาห่มนี่ก็ได้พอ
นี่เด้บัตรดินมีอยู่
เนาะมีขอบทองเลยบ่ตัวนี้
นี่เด้
มีขอบทองเลย
เออ
มาทางพี่ว่าตรงนี้จ้ะ ไป
ถ่าอยู่หั่นแล้ว
แล้วห่อนแดด
ซื้อคอยนี่คอยนี่คอยนี่
เธอชื่อของเจ้า
อันนี้
นี่เจ้าของดินนั่น
เองเลย
อ้ายคอยอันนี้นะ
โอ้
อืม
คอยนอนอยู่คนไปเอิ่นคอยย่างขอยไปคอย
นี่บ่
แต่ว่าทั้งแม่เล่าว่าถ้าเขาชื่อนี่เขาโอนเองนะ คือเขาไปเฮ็ดอันโอนชื่อเขาเอง
คอยเฮ็ดบ่เป็นเด้
อ๋อ
โอ้หมดยังนี่
ผัวข่อยก็บ่อยู่ผัวข่อยลงเรียกใส่ผู้ท้องพุ่น
เออ
ไกล
มันต้องไปโอนซื้อเข้านำบ่
แม่นโอนชื่อ
เปลี่ยนเป็นชื่อเจ้า
อืม
เดี๋ยวเขาต้องเข้าไปหาในบ้านแบบนี้เนาะแต่ว่าเขาซื้อ
แม่น
คือว่าได้ราคาขายได้บ่แม่บ่รุดหยังบ่
แม่ในราคาขายเนี่ย
มันก็สิหลุดก็ได้หัวหาวหยังเขาเฮ็ดแล้วเบิดแหละ
ข่อยเฮ็ดแล้วบ่เลยได้
น้ำเขาก็เจ้าทางเมื่อแล้วนี่นะมีแต่เอาได้มา
น้ำ
แม่นบ่
ใส่ดึงไฟฟ้าลง
มีต้นมะพร้าวหอม แล้วก็ต้นมังมี่มะพร้าวหอมแล้วก็นี่ค่ะ
ต้นหมากอันดิน
มันครบแล้วนะทำชื่อทำ
จีเด้เขาว่าบ่เป็นของผัวเขามาปลูกนะฮะ
อื
<laughs>
ม
แล้วก็อันต้นหมากเมี่ยหมากมี่นะทางต้นเรื่องนั้น
คือ มันแม่นแถบไปหมดเลย
มันนะผัวเขาว่าขอขวดก็ได้ปีนี่เพิ่นลงทุนหาแสนเด้ทุนมันน่ะ
ห่าน
เอาทุนให้กัน
ว่า <laughs>
<laughs> ทุนไหนว่าทุนไหนก็เอา
เท่าไรก็
แล้วลงทุนสื่อล่ำมันน่ะหาแสน
โอ้500,000 กีบ
บัดนี้เนาะผัดตกแรงมากเพิ่นก็เอาสูบน้ำเลยโฮดเดเวลาเพิ่นมานะ
อืม
แล้วว่าขั้นเจ้าสีคายกับอัน มันน่ะปีนี้ขอขวดก่อนได้บ่แล้วว่าพอได้ทุนคืนเนาะ
โอ้เนาะ
คันว่าเจ้าสีให้เล่าหาแสนก็ ให้
อืม
โอ้ยก็ให้แล้วล่ะสำนั้นนะ
<laughs>
มันแล้วเบิ่แล้วเนาะ
เนาะ
อีหลีแหละ
โดยคือมีสองตอนตัวนี้160,000ตัวนั้น40,000เนาะ ตีพอพาเบิง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเฮาน่าคุยกับเอื้อยเฮาก่อนถ้าเอื้อยตกลงแบบมื้ออื่นเฮาสิเอาขอเบอร์โทรถ้าพอไว้แน่
แม่น
เนาะ
เอาเบอร์โทร
เอ็นเบอร์โทร
โดย
ข่อยนี่ไว้
ตัวนี้
ถ้าตกลงนั่นไรแต่ เรื่องอัน เช่นอย่างของประเช่นที่เนาะมีแต่หม้อใบตะดินแล้วก็
เออบัดเจ้าเฮ็ดใบ
ได้
แต่ว่าบัตรโอนเด้จะโอนซื้อนั้น
อันโอน เออ บัดโอนซื้อผุนชื่อเจ้าจังเส้น
มันแพงบ่
โอ้ยบ่แพงบ่ได้ดอกโอน
บัดเดียว
หึ
ซื้อบ่แพง
นี่เพื่อน
แล้วเขาก็บ่เคยโอน
หลังนี่อันเจ้าพ่วงว่านี่เราโอนซื้อเป็นห้วยมีแต่4 ล้านกีบเขาว่าคอยหักบ่เป็น
ผู้ 4 ล้านผู้
โอ้สี่ด้านก็ตกไปเท่าไรแล้วหั่น
เนาะ แม่น
คอยบ่เป็นคอยบ่
ถ้าโอนซื้อเองนี่บรุษบ่จัง50,000 55,000เนาะ เอ้าเราต้องไปโอนเองเด้
บ่ คำว่าโอนเองก็ลดช้าจักแสนห้าเท่าไร160,000บ่
เอากดเบอร์พุ่นนี่ อ้าว
ลด150,000 ก็อยู่คำโอนเองก็
1 2 2 บ่
บ่ได้เลยเนาะ
ลักเจ็ดได้แหละ
จังใดเดี๋ยวเขาโทรคุยกับเอื้อยเขาก่อนเดี๋ยวจึงโทรมาหาเจ้าเนาะ
แม่น
ยุ่นอยู่ไหนใน160,000 เพราะว่าอัน
บ่มีบ่ อันนี้เอาของเขาเบิ่งกดเบิ่งก่อนได้ก็ได้
เนาะไป เลยนิ้งเอาบ่นิ้ง กดมันได้บ่เจ้า
เอาของเจ้ากดของเขา
คนมันได้เปล่า
<laughs> หลอกแค่ก็มีหนึ่ง
ได้เก็บมากินไหมเก็บมาไหม
เก็บไหมนิ้งมือหนึ่งน่ะ
923 9 2 3 2 3 0 4
อ่ะเนาะ
เอาซะเปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนจอม
เก็บเลยเลยนี่
8
เสื้อทุเจ้ามาเห็นนี่มัน
0 5 8 0 5
ความคิดของข่อยนะว่าออกพรรษาแล้วข่อยสิตั้งเช้าเลยเห็นตู่ผ่านขายเครื่องอันนี้เพราะว่าอันแถวนี้คนอยู่ร้ายเขาเจ้าสิออกมากกับมัน
5
เป็นจังไดจังอยากขายสมบัตินี่
ออกบ่ไกล อันนี้นะข่อยบ่มีเงิน
บ่มีมันก็บ่เข้าบ่บ่จังว่า
บ่มีเงินข่อยก็บ่อยากขาย
เออ เอาเก็บรถเพิ่นทั้งแม่เพิ่นให้เก็บเลย
ข่อยบ่ได้เป็นหยังหรอกข่อยบ่มีเงิน
บ่มีครับบ่เลย ลักเจ็ดบ่ลักเจ็ดกดอยู่เด้
โดยเนาะ อ่ะนั่นมี
ข่อยบ่มีเงินก็เลยอยากขายบ่เป็นเพียงดอก ให้ชูเจ้ามาอยู่ซะ
เอาเพชรคนก็ได้เอา
อ่ะเนาะ
สบายใจ
อ่ะจังใดก็เฮ้ยพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าเฮาสิ
มีแต่ว่าเบอร์ตัวนี้แหละเบอร์เฮา
คุยกับอันดาเอ้ยเฮาดาเอ้ยเฮาว่าจังใดเดี๋ยวเฮาสิโทรหาทางถพนี่
สร้างกับเทียบยังสร้างกับหาก่อนใหม่ๆนึงได้นี่นะเท่สักแน่นี่
ยังโยมได้โยมได้อยู่บ่
อันนี้น่ะนี่ ขอเห็ดเป็น
ขึ้นบดเลย เออคือมัน
บ่ให้เขามัดให้ไปเลยบักตีหลอดมันเฮ็ดอยู่มือนะ
โอ้ยกับเจ้าเอาแล้วก็เอา
ตีหลอดมาเฮ็ดให้ไม่เฒ่าแน่ว่ะไอ้นี่
ได้ลงแล้วแหละ
คือใส่ลายได้รถนี่เนาะ
ใส่ได้เหรอเลย
ลักอันหมอนี่ก็ใกล้ๆนี่เนาะ
เจ้ากระทั่งสร้างก็บ่หมดธรรมดานั่น
เจ้าสิดึงใกล้ยังเจ้า
เป็นหมื่นพุ่นน่ะ
ดึงจากลักต้นนั้นมาเดี๋ยวแล้วไผ่นะดิมันอยู่ในเจหัน
โอ
ในเจหัว้ค่ะ เบิ่งนี้กกกล้วยกกอ้อยนะกับพัวข่อยปลูกเต็ม ทางหลัง
มือเนตนางนี่นะเขาใส่ให้แล้วนี่นะ
ดึงเรียบร้อย
โดย ไปโอเคตอนนี้ได้คุยกับทางทพอแล้วเดี๋ยวเมื่อ
จังหน่อยง่วงกับเขากินมัน
เดี๋ยวเด้อ กินแม่บ่
<laughs> เปิดสวนได้ว่าลืมปิดเนาะ อยู่นี่เลย อยู่ข้างกับน้องชมโบเลยติดกัน
ติดกันเลยติดแดนเดียวเลย
อยู่นี่160,000พ่อพี่น้องเลย อ่ะเนาะ ทางเราคุยกับเอื้อยเขาก่อนเดี๋ยวต่อกับพ่อแม่เพิ่นกับพ่อไว้บื้ออื่นจังว่ากันให้พี่น้องเอ้ย อ่ะขอมุกกับใจลายเด้อพ่อเด้อโดยอ่ะบาทนี้ ไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะ ไอ้นี่มีละเบิ่งดูงามบ่ งาม
โดย แถมเสาบ่
แถมบ่ เสามันบ่ได้แถม เสาเราบ่ได้แถมเสานะ คือมีใบตาดินขอบทอง แต่ว่าเราต้องไปโอนชื่อเอง
โดย
โอนชื่อเองประมาณ 3-4 ล้าน หรือว่า 5 ล้าน เฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะ หืม
แพงแท้
แพงแท้ ถ้าว่าอยากได้มันนำเพิ่นนั่น เพิ่นขอทุนคืน 500,000
โดย
ถ้าเฮาบ่อยากเอานามันก็มีแต่ให้เพิ่นกลนมันปีนี้
โดย
เพิ่นก็คุยกันง่ายๆ คือมีต้นมะม่วงมะพร้าว มีดอกละขั่วอย่างดีเลย มีแต่หาฮั้วมาปิดนี่เนาะ
ไป ไป แม่เอ้ย ไป
ไป ไป โอเค ใส่ละ สบายดีป้าลุงก่อนลูก
สบายดีลูก
โดย
หันมาพี่ หันมาพี่
กะโอเค นี่เนาะ กะมีแต่ว่าทางสบุญกะสิได้คุยกับทางเอื้อยฮักของสบุญก่อน พ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าจังใดเนาะ แต่ว่าแม่นไผสิเป็นคนโชคดีที่ว่าสิได้อันดาใส่ชื่อแปะตะดินตัวนี้ เราถามมาลุ้นมาชมนำกันพ่อพี่น้องเอ้ย ที่แน่ๆ บ่ได้ใส่ชื่อของสบุญแท้ๆ เลยเนาะ เราถามมาติดตามนำกันพ่อพี่น้องเอ้ย จังว่าจังใดเนาะ โดย อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้พ่อพี่น้องเอ้ย ทางสบุญกะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่สุคนเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามคลิปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบุญซื้อบ่ได้ใส่ชื่อของสบุญแน่นอน ที่ว่าสิซื้อที่เฮาไปเบิ่งนี่เนาะ บ่แม่นที่ของสบุญแน่นอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย อ่ะ จังใดกะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อ สบายดีป้าลุงเบิดสู่สุคนเนาะ โดย